นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ เด็กๆอ่านได้หรือยัง เวลาอ่านหนังสือคุณครูบอกว่าเวลาอ่านจะต้องทำยังไงคะ ชี้ไปด้วย ใช่ค่ะ จะได้รู้ว่าตัวไหนอ่านว่าอย่างไร อ้าว เตรียมนะคะ อ่านคล่องร้องเล่นพร้อมกันเลยค่ะ
อ่านคล่องร้องเล่น เพื่อนลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง
เอาปรบมือห้าครั้ง เอาปรบให้ดังกว่านี้ อยากจะฟังอีกสักที ขออีกทีดังๆ เอาโยกไปทางซ้าย และย้ายไปทางขวา เอาปรบมืออีกสักครา หัวเราะฮ่าฮ่าดังๆ เยี่ยมมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย